ให้
บ่ได้บ่
หาทานเนาะ เดี๋ยวสิอันนี้ดอกหาไว้มองได้เขาเผาบอกว่าเอาดีๆเนี่ยบ่เอาใหม่อันนี้ สักประมาณ15 สอบ15 สอบ สอบจักบาทก็ค่อยจังว่ากันแต่ว่าจ้องไว้ก่อนนะ จ้องไว้ให้เขา เลือกเอาไม่ได้ก็ได้เพราะแต่บ่ให้มันเหื่องแหน่จักหน่อย ไว้เนื้อแกน
สร้างนั่นนี่เลย เพราะว่ามันผ่านมันกา
อันนั้นล่ะมองมันกากา นั่นล่ะ
เอาขายไป
เราสื่อ เตาโอ๊กมาเป็นแสน
บอกเพิ่นนำว่า ให้หาใหม่ดีๆเนี่ยเพราะว่าสิเอามาโอบาทสิ เอาบุญ จักสอบจักบาทก็จังว่ากันเอาไว้ เฮ็ด บาท <laughs> ปีนี้พาครูบา มาเรียนเฮ็ด กองกฐิน <laughs> ไปใส่กองกฐินเพิ่น โอบาทบริหารนะบ่มบาท ไปใส่ กองกฐินบุญกฐินแต่ละวัดแต่ละวัด นะ ผู้มือมันก็เฮ็ดยากแน่ เขาบ่ซื้อเอาก็บ่ค่อยได้ใส่เด้เขาบ่เข้าพระถวายก็เฮ็ดเองก็บ่ค่อยได้แล้วผู้มือมันเฮ็ดยากบาทบ่มบาทอันนี้ แล้วก็เอาบุญ ครูบาโอ สิลงมาวันที่15 อธิษฐานมาเฮ็ด ยังบ่ได้พรรษานี้ก็ จัก3 กอง 3 กอง 3 บาท จัก3 บาท เดี๋ยวจะใส่กองกฐินมีอานิสงส์หลาย เนี่ย นะ มื้อนี้ก็วันพระ จำศีลสวดมนต์ตั้งแต่นู้นมื้อแลง เงี้ยอยู่บ่ สวดมนต์มื้อแลง ก้มหน้าเลย เป็นอย่างนี้เลย วันพระเลยมื้อนี้
ประสาทเพิ่นบ่
กินกาแฟแล้วบ่ กินแล้ว โอ้ยมันกินหน่อยเพิ่นบ่มันบ่ตื่นติน่ะ มันบ่ทันตื่นบ่ทันออกฤทธิ์ติน่ะ นะ ปลูกกกโพ ฝ้าวอยู่บ่นายก
ฝ่าแล้วครับเพราะว่าเสียเขาจังหวัด
ฝ้าวบ่ เอาเลย ฝ้าวก็ไปก่อน
เตรียมแล้ว
เอาลงเขาเลี้ยวเขาขุดลุ่มให้แล้วไม่ปลูกว่านะ เอาก่อนสิไปอ่ะนะ อธิษฐานเอาสิเอาอย่างอธิษฐานเอา ให้ปลูกมันธรรมดาดิ เอาเบี้ยมาพอเองมันเด่นซ้ำที่ใหญ่ซ้ำที่ อันนี้ใหญ่ ขึ้นมา แต่กกนี่กกหนึ่งกกนั่นกกหนึ่ง นะโพมาแต่อินเดียหมดเลย ปลูกเอาปลูกไว้ ลงในพระพุทธศาสนาเป็นไม้ ห่ม เป็นไม้ที่พุทธเจ้ามันใส่ห่ม นะมันใส่ภาวนานะ เอิ้นว่าคุ้มทรัพย์ เป็นคุ้มทรัพย์ของ นะคุ้มทรัพย์ทั้งเจ็ดที่เกิดห่วมกับพระพุทธเจ้าเลย กกโพต้นโพ แล้วก็มีอายุยืนกว่าพระพุทธเจ้าอีก บางพระองค์นะในศาสนาก็เป็นสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์มาปลูกไว้เป็นไม้มงคล ในลมในเงา ในพึ่งพาอาศัยสร้างชีวิตนะ เป็นมงคลกับชีวิตตัวลมลื่นเห็นยังกระลมลื่นสบายเย็นสบายนะ เอาบุญกับพวกใหม่ กับวัดว่าศาสนาคือกัน คือเฮาสิเฮ็ดที่คือสิตั้งวัดคือสิเฮ็ดสร้างวัดนี่ อันที่จริงมันก็เป็นวัดอยู่แล้วล่ะ ที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่เป็นวัดแบบมาตรฐานเลย บ่มีหม่องใดว่าบ่แม่นวัดนั่นนะ ถ้าบ่แม่นวัดมันเป็นอย่างอื่น สร้างวัดอยู่แต่ว่าเป็นอย่างอื่นนะเป็นโรงเหล้าเป็นโรงลิเกเป็นโรงละครเป็นห้องโรงมหรสพครบงัน เป็นโรงมวยโรงฆ่าสัตว์จังซั่นบ่แม่นวัด เฮ็ดจังไดก็บ่แม่นวัด สิให้พระราชาตีตาการันตีว่าเป็นวัดก็บ่เป็นวัด แต่ว่าเฮ็ดคือหมดเฮานี่ถึงบ่แม่นวัดก็เป็นวัดนะ เอาง่ายๆซะมันเป็นโดยธรรมชาติของคุณธรรมจังซั่นนะมีการรักษาศีลมีการเจริญภาวนาทำสมาธิมีการสร้างบุญสร้างกุศล นั่นเรียกว่าวัด วัดตลาดเรียกว่าขอวัด ธรรมเป็นขอวัด คุณธรรมเป็นขอวัดมีพุทธเจ้าเป็นสรณะมีธรรมเป็นสรณะมีพระสงฆ์เป็นสรณะนี่เพิ่นเรียกว่าขอวัด นะวัดอันนี้มันก็เลยเฮ็ดให้เราได้สร้างวัด ที่แรกมันสิเป็นหยัง มันบ่เป็นคือวัด เป็นวัดคือวัดอยู่บ่ตะหนูที่แรก
ต้นไม้ใหญ่ยาว
ต้นไม้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยเนาะ พระเขามาอยู่สั่นดีก็บ่คือเลยที่แรกมาเห็นที่แรกก็บ่คือเว้ยบ่คือ นี่เฮ็ดอีหยังดอกหลวงพ่อก็ดีเนาะ แต่เพิ่นเองเพิ่นก็ยังว่าบ่เฮ็ด มันเอาไปเอามาบ่ให้เฮาเฮ็ด นั่นแล้วมันก็เป็นจังซั่นติ เอาคอยเฮ็ดคอยอันนี้ไปมันก็เป็นเองมัน เฮ็ดน้อยๆเฮ็ดบ่ใหญ่เห็นบ่ครูบาอาจารย์ได้มาพักผ่อนได้เดินทางมาก็ได้มาพักได้มาอาศัย ได้มาเพิ่งพิงได้มาภาวนาโอ้ยสบายตัวมีแต่คนอยากมานะ มีเฮ็ดคือบ้านนอกนี่แหละเห็นบ่พาเฮ็ดคือบ้านนอกอยู่กับธรรมชาติอยู่กับอันนี้ แล้วต่อไปก็เฮ็ด หม่องอยู่หม่องเซาเฮ็ดกลางกันหน้าไปซั่นนะ เฮ็ดโพน เคยเห็นอยู่บ่โพนกุเถียงกลางหน้านะเฮ็ดกุฏิแบบนั้นนะ เฮ็ดเถียงกลางนา นะคือสมัยก่อนจังซี่เงินอยู่หน้าเงินอยู่ทงจังซั่น เฮ็ดกุฏิเฮ็ดหม่องอยู่จังซั่น นะคู่มือมันหาแนวนั้นหาหยังหาหม่องมันเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมหาหม่องอยู่กับธรรมชาติจังซั่นนะโอ้ยจังซั่นแหละ นะเฮาก็เฮ็ดไปจังซั่นละบ่ได้มีว่าเฮ็ดเสียมันดังให้มันโด่งให้มันมีชื่อเสียงอิหยังดอก เฮ็ดให้เฮาเย็นจิตเย็นใจหั่นนะมาเย็นจิตเย็นใจเฮ็ดหม่องได้ไว้สร้างหม่องได้ไว้ ได้มารักษาศีลได้มาสร้างบุญสร้างกุศลได้มาทำบุญ ได้มาเนี่ยเบิ่งได้เห็นผู้อื่นได้ใส่ได้ซอยครูบาอาจารย์มากก็ได้พักเพิงพิง เพิงผ้าอาศัยโอ้ยมันก็เย็นจิตเย็นใจขึ้นย่ำไหนก็เป็นสุขนอนก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข คิดว่ามันคิดถึงย่ำไหนเป็นสุขจังนั้นบ่ได้เป็นทุกข์นะว่าง่ายๆสัตว์อันเนี้ยเห็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละเพิ่นเอิ้นว่าวัดมันเกิดขึ้นในจิตในใจ มันผุดขึ้นมาโลดนะบ่มีความทุกข์หรือว่ามันมีความทุกข์อยู่กับสร้าง มันขึ้นมาห่อนแนวสิ่งที่เฮาได้เฮ็ดไว้ได้สร้างไว้คำว่าสร้างวัดสร้างวัดก็คือสร้างคุณงามความดีนั่นล่ะ คิดถึงยามไหนมันก็ซอยเฮาได้ได้ บุญตัวนี้ว่าสุดยอดเลยนะเพิ่นว่าวัดวัดในจิตในใจ เมื่อเฮาละโลกนี้ไปแล้ว มีความตายมีพญามัจจุราชเป็นม่านเกิดขึ้นมาปุ๊บความหวาดกลัว นั่นคือเฮาอยากพึ่งพิงพึ่งพาอาศัยปุ๊บ สิ่งที่เฮาเฮ็ดนี่ล่ะสิ่งที่เฮาสร้างวัดนี่ล่ะมันสิผุดขึ้นมาเลยทันทีปุ๊บ แม้นเฮายังมีความหวาดกลัวอยู่บ่มีม่านตัวใด บ่มีพญามารตัวใดสิมาดึงเฮาไปหรือว่าสิมาขับไล่เฮาให้ไปตกไปสู่ทุคติภูมิบ่มีเลยนั่นน่ะ แต่เพิ่นคิดเฮาเฮ็ดอยู่ตลอดระลึกอยู่ตลอดเฮ็ดมันต้องระลึกเด้ ระลึกบ่แม่นระลึกด้วยความยึดมั่นถือมั่นเด้ระลึกให้มันมีความปีติมีความยินดีโอ้ภาคภูมิใจนะโอ้ย บ่ต้องไปถามหามารบ่ต้องไปถามหาความหวาดกลัวเลยนอนตายมันก็ยิ้มนะ บ่ได้ย่านตายได้ซ้ำนะบอกง่ายๆซะยิ้มสบายปีติไปหมดแล้วนั่น ว่าที่เพิ่ง แต่ว่าก็ คิดแต่ทางโลกหรือว่าบ่ได้สั่งสมไว้จังซั่นมันก็คือกันกับคน เห็นเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาเฮ็ดไปเฮ็ดหยังมันสิดีบ่จังซั่นจังซี่เขาเฮ็ดอันนั้นดีเขาปลูกอันนั้นดีเขาทำการงานอันนั้นดีเฮ็ดมันสิดีอยู่บ่ข้าแต่ลังเลสงสัยอยู่ ข้าแต่ติดความสบายอยู่ เมื่อเขาประสบความสำเร็จก็โอ้ตะกี้เขาน่ะสิเฮ็ดคือเขาเว้ย จังซั่น คือกันบุญกุศลคุณงามความดีคือกัน คนพาลทั้งหลาย คนปัญญาทรามทั้งหลายคิดจังซั่น คิดว่าแต่มันดีอยู่บ่เฮ็ดบุญไปวัดไปว่ามันดีอยู่บ่ไอ้ซั่นคิดจังซื่อคิดซื่อๆนะภาษาความคิดน่ะมันดีอยู่บ่ดีอยู่บ่บัดเฒ่ามาบัดแก่มาบัดชรามาบัดความเจ็บมาถึงบัดไข้คือความเจ็บความพยาบาท ม่านคือความแก่โรคภัยไข้เจ็บคือความพยาบาทเบียดเบียนเกิดขึ้นปุ๊บ อยากเฮ็ดแล้วบัดนี้อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันเฮ็ดบ่เป็น <laughs> มันบ่เกิดความชำนาญมันบ่เกิดความเคยชิน มันก็ซ้ำกันกับเห็นเขาเหตุการณ์เหตุงานแล้วประสบความสำเร็จมั่งมีแต่ว่าเจ้าของคือ ข้าแต่ลงเลสงสัยว่ามันสิดีอยู่บ่มันสิดีอยู่บ่มันสิสบายอยู่บ่มันสิอยู่สุขสบายอยู่บ่ ทำบุญทำกุศลสร้างคุณงามความดีก็คือกัน มันสิได้แนวเบิ่งแต่ว่าโอ้ยจังซี่เฮาหูจังซี่เฮาเฮ็ดจังซี่แต่โดนดีเนาะคือกัน คนทั้งหลายสัตว์ทั้งหลาย ปุถุชนคนบ้านทั้งหลายคือจังซั่นคือกันบ่สร้างบุญอาศัยแต่ความสุขว่าเฮาอยู่สุขสบายเฮาสิไปเฮ็ดให้มันถูกมันยากอีหยังจังซั่นน่ะบัดตายไปแล้วบัดนี้เป็นจังได๋โหจังซี่กูเฮ็ดแต่โดนแล้วจังซั่นนะ <laughs> อันเป็นจังซั่นอีหลีเด้ <laughs> มันบ่มีอีหยังแตกต่างไปจากพวกการเฮาสิเฮาคิดในปัจจุบันนี่ล่ะการละโลกนี้ไปแล้วนะโหสิเฮาเฮ็ดอยู่แต่โดนแล้วจังซั่น โหจังซี่โอ้เฮาสร้างบุญสร้างกุศลไว้เป็นที่เพิ่งที่อาศัยของ เฮาแต่โดนแล้วจังซั่นนี่บัดนี้แฮ่งคิดก็แฮ่งเป็นทุกข์ที่บัดนี้บ่แม่นว่าแฮ่งคิดแล้วมันสิมีมันสิมั่งสิมีขึ้นมาได้ตายไปแล้ว แฮ่งคิดมันก็แฮ่งยากจนมันก็แฮ่งอัตคัดขาดแคลนเอาทุกโศกพิไรลำพันธ์คิดถึงแต่เจ้าของเคยมีความสุขเอาไปมาความอดอยากมันก็เกิดขึ้น ในความคิดในความระลึกในความโศกความหล่ำไรลำพันธ์ความพัดผากทั้งหลายมันก็มาเล่นงานเอา คิดถึงบุญกับบ่มีบุญคิดถึงเจ้าของย่ำเจ้าของทุกข์ยากอดอยากย่ำเจ้าของมีความสุขความอดอยากมันก็เกิดขึ้นในสภาวะตอนนั้นเปรตวิสัยมันก็เลยเกิดขึ้นคือความอดอยากโอ้ยหิว ไปพ้อของดีของเขาเฮ็ดไว้ก็คือกันกับเห็นเขาทำการทำงาน เขาร่ำเขารวยแล้วเขามีฐานะแล้วเจ้าของก็คือหูยังสี่กูเฮ็ดแต่โดนแล้วคือกันเห็นอยู่ย่างไปทางไหนเปรตก็ดีย่างไปทางไหนเห็นของกินของใส่เห็นเสื้อผ้าหน้าแพรเห็นที่อยู่อาศัยเขาไปอยู่สิเขาไปอยู่มันก็เป็นไฟลุกบึ้มบึ้มบึ้มขึ้นเห็นอาหารสิไปจับไปต้องไปกินกินเข้าไปแล้วจากอาหารที่มันเป็นดีๆมันก็เป็นหนอนเจาะ เป็นทรายห้อนนะเป็นของเน่าของเหม็น กินแล้วก็ทะลุลงเอา กินลงทั้งปากสอดใส่ล่ำใส่สอดออกทั้งดากเป็นไฟย่อยปกปกปกออกทุกคนทุกทรมาน ไปกินน้ำไปกินหยังก็เป็นขี้ดินใส่เป็นอันนี้ไปหมดเป็นของห่อนของล้นเป็นของบ่มีอีหยังบ่มีอีหยังสิกินนะทุกข์ยากลำบากนั่น เป็นจังซั่น แต่ย้อนว่า เฮ็ดให้มันเป็นหยัง เห็นมันเป็นหยังอยู่ดีๆมีแห้ง มีเงินมีทองทำว่าหากินบ่ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลมันสิเป็นหยังเขาก็เห็นว่าเฮาอยู่สุขสบายอยู่มันก็แม่นอยู่แต่ว่าที่เพิ่งของเฮาอีหลียามเฮาทุกข์เฮายากนั่นเด้เนี่ยพอแก่ชรามาบ่มีไผดอกว่าบ่อยากเฮ็ดบุญถ้ายามเฒ่ายามแก่มาแต่ว่าลางเทื่อมันสายเกินไป มันสายเกินไปมันสายเกินไปมันก็สร้างศรัทธายากเด้มันบ่เชื่อยากอะนะ เชื่อยาก จักบุญไปเที่ยวไหนดอกจังซั่นนะ ก็คือกัน เฮ็ดบุญแล้วเดี๋ยวฟังเทศน์ฟังธรรมเดี๋ยวปฏิบัติธรรม บุญคือทานนั่นแหละเป็นเบื้องต้น การให้ทานการเสียสละแล้วก็เฮาก็ต้องได้รักษาศีลใส่ ได้ฟังธรรมใส่จังซั่นเพิ่นว่านั่นคือข้อวัดเฮาเฮ็ดจังซี่เพียบพร้อมแล้ววัดมันสิเกิดขึ้นมาเองแม่นบ่อยากเป็นมันได้ เขาก็บังคับให้เป็น ก็คือจังซี่ดีแล้วบ่อยากเป็นมันได้เพิ่นก็เฮ็ด มันก็มีความเอื้อเฟื้อเองเป็นไง แล้วผู้สิพาเฮ็ดพาสร้างก็คือผู้นั้นแหละก็คือเฮานี่แหละเนี่ยโยม ลูกหลาน อนาถปิณฑิกะเศรษฐี พาสร้างวัดสร้างว่ามันบ่เป็นธรรมดาเด้ การสร้างวัดสร้างว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนี่บ่เป็นธรรมดาคือกันในการสร้าง เสียสละ วันเกิดพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาได้ยินคำว่าพุทธเจ้านี่ดีใจแห้งนั่นแหละ แต่ฟังธรรมแล้วบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันนิมนต์พระพุทธเจ้าตั้งแต่เมืองราชคฤห์เขาคิดจะกูด เมืองราชคฤห์นิมนต์พระพุทธเจ้าไปโปรดอยู่เมืองสาวัตถี ห่วยพระกะไลเนี่ยแล้ว16 กิโลย่างไปมือนึงปุ๊บ นิมนต์พระพุทธเจ้า สารถีนำทางนิมนต์พระพุทธเจ้าย่างไปทางนี้ปุ๊บไปสร้างเสนาสนะหลักไว้16 โยชน์ ไอ้1 โยชน์16 กิโล16 กิโลก็สร้างไว้16 กิโลก็สร้างไว้16 กิโลก็สร้างไว้สร้างแล้วใส่บ่ใส่บ่ได้ว่าหยัง อย่างนั้น สร้างไว้คือสร้างเป็นที่พักเลี้ยงไว้นะเป็นจุดเป็นจุดไว้อย่างนั้นนะ ตอนรับพระพุทธเจ้าพระสงฆ์นั่งไปหอดเมืองสาวัตถีบ่มีที่อยู่บ้าน เห็นที่พระเจ้าเศษสวนพระเจ้าเศษเป็นสวนล่มลื่นกกใหม่ล่มลื่น อ๋อมองนี่สิโอ้พระเจ้าเศษก็เป็นลูกพระราชาก็พอสิใจดี พอสื่อ เนี่ยพระเจ้าเจตขี้เหล้า วันนี้แล้ว มากินเหล้านะเมาเลยเมาเหล้าเมาน้ำจันก็ว่าจักว้ายใครอยากอะไรก็เอาเงินมาซื้อเอา ซ้ำได้ล่ะโอ้ยซ้ำปูให้มันเต็มนั่นแล้วภาษาคนขี้เหล้านะ คือสีส้มนั่นนะซ้ำปูให้มันเต็มนั่นแล้วว้ายคน ศรัทธาเนาะมันสิได้บุญหลายเนาะ เงินมีเท่าไหร่ในเงินในศาลในขุมในของสมบัติขุดออกมา ไงออกมา เอามาเบิดอยู่แล้วเบิดอีกคือสิเบิดอีหลีดอกคืออย่างที่ปูเตรียมมันไม่ได้หน่อยเด้ มันเสียตะวัน ขนาดเห็นในปัจจุบันก็ยังมากวาง1 200กว่าไร่200คือ400 400ไร่ <coughs> ตะกี้มันก็กวางไปคนนั้นแล้ว ปูเต็มเบิดบ่จักเงินบ่จักเหรียญเงินบ่จักเหรียญทองบ่จักอีหยังเอามาปูเบิดโอ้ดังศรัทธา อีหลี เฮาบ่ได้ต้องบ่ต้องปานนั้นก็ได้อาศัยกำลังอาศัยกำลังญาของเฮาค่อยสร้างค่อยเฮ็ดไปสร้างไปตลอดชีวิตก็ซ้ำกันกับมูลค่าที่ อนาถบิณฑิก เศรษฐีเพิ่นเฮ็ดได้กำลังทรัพย์ของเพิ่นคือกันเพราะกำลังศรัทธานี่เป็นยิ่งกว่าทรัพย์มันเป็นอริยทรัพย์นะศรัทธาหยังเฮายังศรัทธาของเฮายังความเลื่อมใส ในการที่จะสร้างสมบุญกุศลคุณงามความดีของเฮาตลอดชีวิตนั่นได้เพิ่นว่าศรัทธาบ่แม่นศรัทธาว่าพระเว้าดีพระเว้าม่วนพระ รูปงามว่าเป็น ขอวัดปฏิบัติดีจังซั่นจังซี่บ่แม่นตัวนั้นบ่ทันแม่นศรัทธาที่มั่นคง แต่ว่าศรัทธาที่มั่นคงคือหยังเฮารักษา คุณงามความดีรักษาความสุขในการให้ทานในการสั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีเฮาได้รับความสุขจากสิ่งที่เฮาเฮ็ดนั่นแหละเพิ่นว่าศรัทธา ตัวนี้มันเชื่อ ถ้ามันเชื่อจังซี่แล้วถ้าเฮาเกิดบุญขึ้นมาในจิตในใจเฮาแล้ว ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าพุทธเจ้าเพิ่นสิละโลกนี้ไปแล้วธรรมะในคัมภีร์สิหาสูญหายไปเบิดจากโลกนี้แล้วก็สร้าง แต่ว่าในใจเฮามันประจักษ์อยู่นั่นล่ะเพิ่นว่าศรัทธาที่บ่คลอนแคลน ศรัทธานี่มันเกิดขึ้นจากหยังเกิดขึ้นจากการกระทำเกิดขึ้นจากการปฏิบัติของเฮาเด้นี่พุทธเจ้าเพิ่นว่านี่การันตีศรัทธาจังซี่บ่มีเสื่อม บ่ได้ว่าศรัทธานำบุคคล ถ้าศรัทธาในบุคคลเดี๋ยวกับผู้นั้นฮักเดี๋ยวกับผู้นี้สร้างกันบ่ถือใจเฮามื้อใดก็สร้างมื้อนั้นคือกันนั่นมันจึงบ่แม่นศรัทธาที่เที่ยง ศรัทธาได้ทำนั่นมันจะเป็นศรัทธาที่เที่ยงแท้แน่นอน นะเฮ็ดจังได๋มันสิเกิดก็คือพาเฮ็ดพาสร้างนี่ล่ะแค่พอเฮ็ดไปให้มันเกิดบุญเกิดกุศลเฮ็ดแล้วก็ใจให้มันอ่อนน้อมให้มันเกิดบุญเกิดกุศลเกิดปีติเกิดความเสียสละเกิดความภาคภูมิใจ ความองอาจกล้าหาญให้มันเกิดขึ้นมาในจิตในใจของเฮาให้ใจเฮามันเย็นให้ใจเฮามันง่ายแล้วก็ให้ใจเฮามันมีปีติ จังซั่นโอ้ยมันก็เกิดขึ้นแล้วบุญทานก็เกิดขึ้น ศีลก็เกิดขึ้นเฮามั่นใจในศีลเฮามั่นใจในคุณของศีลเฮามีปัญญาหูศีล นั่นศรัทธามันก็เกิดขึ้นศรัทธาศีลเฮาได้ฟังธรรมเฮาได้ภาวนา เฮาหูคุณเฮามีปัญญาพัฒนาเปลี่ยนแปลงเจ้าของนั่นแหละคือศรัทธา นะศรัทธาในธรรม นะมันก็เกิดขึ้นมาประจักษ์กับใจของเฮาเองไปไสถอกบัดตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้บ่ไหม้ ทุกกติภูมิปิดได้เลยนะเอาง่ายๆซะศรัทธาในศีล นะศรัทธาใน เชื่อในศีลมันก็เชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้า เชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้ามันก็ศรัทธาในพระพุทธเจ้าคือกัน เมื่อเชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้าเชื่อในธรรมของพระพุทธเจ้า เห็นคุณธรรมเกิดขึ้นมาปุ๊บมันก็ศรัทธาในสมณะผู้ละบาป ผู้มีจิตใจผู้มีศีลที่มั่นคงผู้ละบาปเว้นออกจากบาปแล้วมือบ่เปื้อนโดยบาปแล้วจังซั่นมันก็เกิดเป็นพระขึ้นมาเกิดเป็นพระรัตนตรัยขึ้นมา แม่นไฟไหม้ลุกบึ้มๆสิมาเผาผลาญแม่นโจรสิมาฆ่าแม่นปืนสิมายิงแม่นเขาสิเอามือมีดมาปาดคอตายลงไปก็บ่ได้ถึงกับทุกขติเลย นะมันเป็นอย่างสั้นนะนั่นแหละคือวัดมันเกิดขึ้นในจิตในใจของเฮาเกิดคอยเฮ็ดไปจังซี่ล่ะบ่มีปัญหาบ่ได้มีอิหยังยาก มื้อนี้มีอิหยังง่ายเกินไปแต่ว่าอาศัยการกระทำของเฮานะได้ยินจังว่าตะหนูหมบอยู่คู่ละบาดนี้ <laughs> มันเป็นจังไดกาแฟบ่ถึง <laughs> อาศัยอาจารย์ <laughs> อาศัยอาจารย์ไปก่อนเนาะ ดีละอาศัยอาจารย์ฮะต่อไปได้พาเพเวตา